เห็นด้านหลังไม่เป็นไรหรอกนะ มาทางนี้เห็นด้านหลังมันเกี่ยวอะไรหรอก ฮะ เกมมาไป
ใช่ใช่ทำไมเนี่ย
ถือเฉยถือเฉยถือ ผมผมฟัง
ไม่เป็นไร
จากไหนกันครับ เรามาจากไหนกันนะ มาจากเรามาจากประเทศไหนครับ
กัมพูชากัมพูชา
มาแค่กี่คนครับเนี่ย หลายคนเนาะ แต่เรามีบัตรไหมฮะ
มีบัตรมีพาสปอร์ต
อ๋อมีพาสปอร์ต แต่ไม่มีบัตรทำงานนะ มีไหม
บัตรทำงาน
เรามาทำงานวันเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ไปร้อยห้าไปห้าสิบ
มามาอยู่นี่นานยังครับ
เพิ่งแต่ย้ายมา
กี่กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณห้า
ห้าหกเดือนแล้วเนาะ
จ้ะ ยูเอ็มพี กับเอ็มพี
หนึ่งสองสาม
มันหลายบริษัทใช่ไหมหมายความว่า ในบ้านกลุ่มนึงเนี่ยมีมีแรงงานหลายบริษัทช่วยกันทำของใครของมัน
ใช่ค่ะ
ทำเรื่องอะไรเช่นมีไฟฟ้ามีฉาบ
ทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมด
ตั้งแต่โครงสร้าง
ขึ้นไปตรวจสอบ รถไม่ได้ขี่เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เขาจะมีคนว่าเราได้บอกว่ามีตำรวจไปยกไปเฉย
ครับหนึ่งหนึ่งขั้นหนึ่งครับ สี
อายุไหนละ
อายุยี่สิบ
อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อออกครับ
ฮะ
ชื่อออกครับ
พม่าเหรอ
ครับผม
ว่าแต่มาเอาเปรียบเขานึกออกไหม เอาเปรียบเขาเรียกเรียกเก็บ ค่าอะไรไม่รู้แหละ นะครับ อย่างตรงเนี้ย คนไทยไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับมาทำงานอยากให้ทุกคนมีความสุข อยากให้ได้รับการดูแลเรื่องสวัสดิการ เจ็บไข้ได้ป่วยให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็ มีการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายคือ อะไรที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเสียภาษีเข้ามาให้ถูกต้องไม่ต้องการให้ไปตกกับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งถ้าเราถูกเขาหลอกเขาเรียกว่าหัวคิวรับผิดชอบมาไม่ดีเลยไม่ดีเลยกับทุกประเทศ นะครับนั่นนั่นอย่างหนึ่ง แล้วก็เวลาท่านเข้ามาไม่ถูกต้องทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เราก็จะตกเป็นคนเนี่ยถูก ถูกคนที่เขารู้อ่ะเขาเขามาข่มขู่ นะครับอันนี้นี่อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นขอให้ความร่วมมือกับนายจ้างก็ดีหรือว่าพี่ๆที่มาหาพวกเรานะครับมาเยี่ยมมาเยียนเนี่ยให้คำแนะนำ ต้องต้องช่วยกันนะครับทำให้ถูกต้องทำให้ถูกต้อง ที่สำคัญมีอะไรที่ เห็นว่า ไม่ถูกไม่ควรในหมู่พวกเราเองขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะครับอย่าปล่อยให้ปัญหาหมักหมมไป